อำเภอน้ำหนาวยกระดับพัฒนาหมู่บ้านชุมชนให้ยั่งยืน วันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายวีรวัฒน์ วัชพฤกษ์ นายอำเภอน้ำหนาว ได้เดินทางมาเปิดงานอบรมโครงการแนวทางการสร้างสัมมาชีพชุมชนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หมู่บ้านโป่งนกแก้ว หมู่ที่ สิบ ตำบลวังกวาง อำเภอน้ำหนาว โดยโครงการนี้เน้นคุณภาพชีวิตของประชาชน มีชีวิตที่ดีขึ้นตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงในรัชกาลที่ เก้า และหน่วยงานทางราชการนำโดยนายทองจันทร์ แก้วเพิ่ม หัวหน้าพัฒนาการอำเภอน้ำหนาว นำทีมพัฒนากรมาให้ความรู้แก่ประชาชน โครงการนี้จะเจาะจงกลุ่มเป้าหมาย ยี่สิบห้า คน เพื่อเป็นตัวอย่างและแนวทางแก่คนอื่นต่อไป โดย ยี่สิบห้า คนนี้จะมีผู้เชี่ยวชาญมาร่วมอยู่ด้วยอยู่ ห้า คน ที่จะมาคอยให้ความรู้กับสมาชิกเพื่อไปปฏิบัติเลือกใช้ในชีวิตประจำวัน ทางพัฒนาการอำเภอน้ำหนาว ก็ได้มอบต้นทุนให้ทางชาวบ้านเป็นไก่พันธุ์ สามสิบเอ็ด ตัว และหัวอาหารอีก สิบห้า กระสอบ เพื่อเป็นทุนในการเลี้ยงอันดับแรก ให้ชุมชนจัดกลุ่มหมุนเวียนมาดูแลฟาร์มไก่ และจัดทำระบบบัญชีการใช้การจ่ายเพื่อให้รู้ผลกำไรและหาแนวทางดำเนินต่อไปแบบบริหารด้วยตนเองแบบยั่งยืน